คุณสวัสดีครับ นี่นะครับ
ดอนสวัสดีแม่
ไอดอนสวัสดีครับ สาธุ
ไอ้ดอนสวัสดีครับ
สวัสดี
เว้ย
เออไป ไออุ่นจะพามาเบิงร้านของไออุ่นนะครับ นี่เป็นร้านถูกดีของไออุ่นนะครับ นี่นะครับกิจวัตรประจำวันก็ต้องถูพื้นนะครับ ถูพื้นในร้าน อุ้ย
โอ้ตั้มอีถือใส่นอ
ไอดอนมาไม่กวดไอดอนมาไม่กวดนี่นะครับ ใช่แล้วไม่กวดบอกดอน เอาเครื่องดูดเอา
ดูคุณดูแม่ค่ะแม่มีสั่นมันหลาย
เอาดูดแม่ง
นี่แม่
นี่ดูด
นี่แม่น้ำ
เอา
นี่แม่น้ำ
เอาจับจับ ถือเอาถือเอา ถือเอาแหม เอาถือถือ เออแม่มึงเออโอ้
มาดีเอง มาดีเอง
จับเอาดีๆ ถือดีๆเอาเออไปดูดดูดแม่งดูดแม่ง เห็นดีๆแตก เห็นดีๆนี่เห็นไหมแม่งนี่นี่ดูดดูด
อย่าอย่า
พอพอพอสร้าง พี่มาดูพี่สร้างสร้างดอนดอนพี่ดอนดอนพี่
พี่ พี่พี่ พี่
นี่นี่ดูดนี่ เออดูดโอ้เก่งโอ้หายไปเลยโอ้ เออนี่ดูดแม่งขึ้นไปดูดแม่งขึ้นไปบ่แม่นนี่ดูดแม่งขึ้นได้นี่ เออ เฮ้ยอย่าดูดอันอย่าดูดไอ้ บอดูดพี่ เออนั่น อย่าเล่นอย่าเล่นนั่งสั้นบ่เล่นนั่งสั้น
นี่เราจำนี่จำนี่ จำนี่แม่ดัน เออ นี่นี่
ผู้ใดเอาแป้งมาไว้นี่วะ พี่มาดูดพี่พี่พี่มาดูดพี่เต็มอยู่พี่ พี่มาดูดพี่ เออ พี่พี่เออ ดูดดูดดูดนี่ เออ เออโอ้เก่ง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  โอ้ อืม
เอาไปออกนี่
นั่นพอแล้ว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  เออ เออว่างดีๆว่างดีๆเอาพี่เอาพี่ด้อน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  เอามาว่างพี่แหม่ นี่ เออพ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 อ พอ โอ้ยแม่งหลายเว้ย แม่งหลายแม่งหลาย อืม เออด้อนด้อนด้อน เออโอ้ไออุ่นเก่งเว้ย ว่างนี่ว่างนี่พอว่างนี่ ว่างนี่เออ ว่างข้างหลังว่างข้างหลังเออว่างข้างหลัง เออ เออเก่ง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  ไปโดดใส่อีก ปิดได้ก่อนปิดได้ก่อน กดปุ่มปิดได้ก่อน ปิดได้กดปุ่มอ่ะเออแล้วกด เออกดเข้าไป
มึงไหน
มองนั้นละมองที่แรกนั่นแหละนี่เออละกด พอกดอีก ปล่อย กดแห้งๆ เออพอพอพอ เอาไว้พักเครื่อง ถ่ายภาพไปเบิ่งไปเบิ่งชมของกันไปมีหยังแหน่ไป สายแฟบอยู่สายแฟบซื้อแฟบแหน่แฟบอยู่สายแฟบ พาไปเบิ่งแฟบกันเด้อ
นี่ครับ
โอ้แฟบอยู่ดีบ่ โอ้แฟบอยู่นี่ ใส่ให้ อาหารหมามีบ่อาหารหมา
อาหารไม่ ไม่อาหาร
โอ้ยอยู่สุดๆผลอาหารหมา
อาหารไหน
แม้เป็นเม็ด มีลูกหมาอยู่
ใช้อาหารหมา <laughs> อีปอยตีในอุ่น <laughs> ไปไปไปให้นี่อาหารหมาเลยเนี่ยโอ้นี่อาหารหมา
นี่นะ
อาหารแมว
อาหารนี้
โยมีน้ำโอ้คือจัดงามแต่ว่า เออโอ้สะอาดดีเว้ย อ่าพนักงานจัดของหมดเนี่ยไอ้ดอน ไอ้ดอนพนักงานตรวจของบ่ไอ้ดอน
อืม อืม
ห้าง
อืม
ห้าง
อ่า
เอาลงมึงเอามึง
อืม
อืม โอ้นี่ได้ผงชูรสไผมาม่าอยู่ไสมาโอ้นั่นได้มาม่าโอ้มาม่า ใช้น้ำดื่มมีบ่น้ำดื่ม
ดูมันมี
ว้ายมีแล้วเนาะใช้น้ำดื่มพาเป็นน้ำดื่มมึงไอ้ดอนพาไปเบิ่งน้ำดื่มมึง พัดลมคือบ่เปิดล่ะพัดลม ปิดไว้ก่อนแน่ๆดูดปิดไว้ก่อนหนวกหู โอ้นี่คาราบาวนะคาราบาว ไป อ่า
คนไม่อยู่ตรงนั้นฮะ
ได้บ่
โอ้หนูไทย อะไรสองสูไทย
พอพอเซาเล่นแล้ว
เอาไปเกือบสุด
ฮะ ตบมือตบมือเอ อ่านี่แหละครับเป็นร้านน้องไออุ่นนะครับ ขอเชิญมาใช้บริการได้นะครับ
กดเบิ่งกัน
นั่นก็บ่เป็นดอก เอา
กด
บายบายเรื่อยๆบายบาย
ไอ้อุ้ยไปขายของ
เอามาคิดเงินให้เพิ่นเบิ่งดูคิดเงินมึงคิดเงินโชว์เบิ่ง เขาเฮ็ดจั่งใดไป ไปคิดเงินก่อน ไปยิงให้เพิ่นแหน่เร็วๆ ไปยิงก่อนเออ เฮ็ดจั่งใดโอ้ปึ๊บให้เขายิงหม้องใด นี่นี่เอายิง ได้ขายบ่น้อมื้อนี้ ใส่มันคือบ่ได้ล่ะ
มัน
ยิงปอง
ยิงออกไกล
เอายิงไหมยิง นี่ ยี่สิบสองบาทกด
ๆเจ้าบาท
ยี่สิบสองบาท
ยี่สิบสี่
ชำระเงิน นี่รับมาห้าสิบ ชำระเงิน เอามือออกเอามือออก ทอนให้เพิ่น ทอน เอ่อ ทอนเท่าใดวะ
เอาทอนสามสิบ
ทอนสามสิบ
เอารับห้าสิบ แม่นแล้วไปรับเงินหาสิบสอง
โอ้ย
ทอนยี่สิบแปด
ทอนยี่สิบแปด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย วิ
ตีคนเนาะ
อีกบาทหนึ่ง โอเค
อุ้ย
อะไรเนี่ย
เอาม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 ันสิตก อีเดี๋ยวนี้เขาก็ให้สายมันยาวสิ
ไม่เอาหรอกต้องมาเที่ยง
อ่า
ย้อนลงหา
เอาไออุ่น บ๊ายบายพี่อะไรปิดเสียงอะไรก่อน อ้าวอย่าลืมมาใช้บริการไออุ่นนะครับ บ๊ายบายเดี๋ยวจะไปรีวิวอีกธุรกิจหนึ่งของไออุ่น บ๊ายบาย